สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ล่าสุดนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะฮะเตรียมประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินอย่างเป็นทางการ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เอ้าใกล้ถึงแล้วนี่นะ เออแล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่า มีคนเนี่ย ไปทำนาบนที่นาของตนโดยไม่ได้รับอนุญาต กลับไปจะไปสั่งให้หยุดหยุดเลยนะฮะพร้อมติดป้ายประกาศให้ย้ายออกทันที ในเมื่อเป็นคนดีแล้วยังไม่ว่าดีก็จะร้ายให้ดูอ่านะครับ อ่ะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ก็คือบ้านกูของกูอะอะไรอย่างนี้นะฮะเออยี่สิบแปดคือจะโละขายทั้งหมดเลยบ้านโกดังที่นานะครับ นะก็ที่ผ่านมา แกก็เป็นคนดีอะเนาะแกก็ มีจุดยืนของแกชัดเจนนะครับในเมื่อทุกอย่างมันพังทลายเนี่ยแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเนี่ย สังคมด้วยเอ่ยแฟนคลับด้วยเอ่ยนะ แล้วก็บวกกับผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาก็ต้องแบกรับอะไรที่เยอะเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย จะขายบ้านถ้าเป็นในสิทธิ์ของตัวเองและถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็สามารถย่อมทำได้ถ้าตัวเจ้าตัวเขามีความพึงพอใจนะเพราะว่า อย่างที่บอกอะเนาะบ้านกูของของกูอะไรเงี้ยถ้าเขาจะขายมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ไม่ได้ผิดอะไรนะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า มันจะมี เอฟ ซี บางคนที่เป็นมือซ้ายมือขวาแล้วก็เป็นเป็นดาวเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบเป็น จะเรียกว่ายังไงดีอะคือไม่อยากไปให้ค่าเนาะเออ คนเหล่านี้นะพวก เอฟ ซี เหล่านี้บางคนเนาะบางคน ชอบไปเสี่ยม นะครับศิลปินจริงๆไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาต่อไปเอาตรงๆเลยนะ ถ้าไม่ขายบ้าน รายได้ที่บิ๊กได้รับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือองค์กรนะครับหรือวงเนี่ย เขาก็ได้รายได้มหาศาลอยู่แล้วไม่ขายบ้านเขาก็มีกินไปตลอดชีวิตตลอดชาตินะครับแต่มันมีแรงยุไงของ เอฟ ซี บางกลุ่มนะครับ นะ โอ้แต่คอมเมนต์คือแบบเดือดมากครับมันมาก <laughs> แต่ละคนที่เข้ามานะครับก็จ้าพ่อผู้ใหญ่บ้านคนดีบ่อยากเห็นข่าวนี้ขึ้นมาเต็มหน้าเฟซทุกวันไม่ได้เป็นติ่งแพรวๆนะแต่เบื่อนะเบื่อเหลือเกินลำไยเกินบล็อกไปหลายเพจแล้วยังขึ้นมาให้เห็นเรื่อยๆมันมีเพจปลอมก็มีครับแล้วก็เป็นเพจที่สร้างมาเพื่อ เหยียบ แพรวๆก็มีนะครับแล้วก็เอาใจบิ๊กฟินแลนด์ แล้วก็มีเพจที่ทำลายบิ๊กก็มีนะ เพจเนี่ยแปลกเหมือนกันเนาะ มาได้เรื่อยๆอ่ะเดี๋ยว ลบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับมาอีกมันมายังไงมันเล่นไงของมันวะฮะงงไหมเออแวบไปแวบมาแวบไปแวบมานะ เราความเห็นก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่า คนที่เคยมาอยู่ต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนๆในโลกนี้มีบทเรียนเยอะมากๆต้องต่อสู้กับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศสภาพ การกินต่างๆอาหารต่างๆวัฒนธรรมประเพณีและทุกๆอย่างล้วนต่อสู้อดทนกับทุกสิ่งแรงเสียดทานบานบุรีนะฮะต้องอยู่อย่างอดทนเชื่อดิคนมาอยู่เมืองนอกไม่ยอมอะไรใครง่ายๆหรอกนะเราหนึ่งแหละมาอยู่เยอรมันจะสี่สิบปีแล้วเมื่อก่อนอ่อนแอยอมคนแต่เดี๋ยวนี้เหรอใครเข้ามาหาเรื่องสิแม่สู้ตาย ไม่กลัวใครด้วยอ่ะคนที่เคยรักก็ทำให้เป็นคนที่เกลียดที่สุดได้จะเอาแน่อะไรไม่ใช่สายเลือดเดียวกันหมดรักก็เป็นศัตรูกันมันธรรมดาธรรมดาทางหญิงก็ทำอะไรเวอร์เกินไปแรงหมั่นไส้มันเยอะเอาเลยผู้ใหญ่บ้านเอาให้สุดติ่งศักดิ์ศรีของคนมันเหยียบหยามกันไม่ได้ตายเป็นตายนะสู้ๆอะไรไม่จีรังยั่งยืนหรอกนะจ๊ะเห็นไหม ท่านท่านท่านผู้นี้นะฮะท่าน เอฟ ซี ผู้นี้ก็สอนให้คนมีความอาฆาตแค้นนะครับนะเราไม่ได้ เข้าข้างใครเลยแอดดิวเนี่ยไม่เข้าข้างใครนะเป็นคนตรงๆครับเป็นคนถ้าอ่านแล้ววิเคราะห์แล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคือ สมมติมีคนเนี่ย พูดถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านนะครับพูดให้เราฟัง ในขณะที่เราเป็นแฟนคลับแพรวๆเนาะ มาพูดหรือเอาใจ เราหรือทำอะไรก็ตามแต่เพื่อเอาใจเราหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ว่ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่บ้านให้เราฟัง ในทางที่ไม่ดีนะครับฟังนะ แอดดิวจะไม่ตัดสินใครภายในห้าหรือสิบนาที พอถ้าแอดดิวตัดสินปุ๊บ ผู้ใหญ่บ้านจะกลายเป็น คนไม่ดีและตัวแอดดิวก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่มีการทำ research หรือหาข้อมูลหรือศึกษาและเรียนรู้ ในการคบหากับผู้ใหญ่ด้วยตัวของตัวเองนั่นก็คือการเรียนรู้นิสัยคน ถ้าแอดดิวตัดสินว่า ห้านาทีเราด่วนสรุปเลยว่าศิลปินคนนี้เป็นศิลปินที่แย่ แอดดิวจะกลายเป็นคนโง่ทันที นะครับฉะนั้นเนี่ยแอดจะไม่ตัดสินใครเพียงคนอื่นเดินมาแล้วมาบอกเพียงแค่ห้านาทีหรือสิบนาทีเราจะไม่ตัดสินใครเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนโง่นะครับ ถึงบอกไงว่า คนเรานะครับต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มันเป็นปัญหาของชีวิตคู่ที่ครั้งหนึ่งเคยรักกันพอหมดรัก ยิ่งรักก็ยิ่งเกลียดนะครับไม่เป็นธรรมดาครับ แอดดิวเชื่อแรกๆเนี่ยแพรวๆกับบิ๊กเขารักกันมากๆพอเลิกกันแยกกันมันก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็เกิดอะไรเขาเรียกอะไรเกิด การแบ่งแบ่งทรัพย์สินสินทรัพย์ที่ไม่ลงตัว ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้คาราคาซังทำให้ยุ่งเหยิงทำให้ไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งเพราะว่ามันยังเหมือนกับมีอะไรติดค้างกันอยู่ลึกๆในเรื่องของวัตวัตถุอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คุณค่าทางใจคือตอนนี้มันแหลกสลายหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแพรวพราวกับพ่อบิ๊กแหลกสลายหมดแล้วนะ ถ้าให้เขากลับมาคืนดีกันไอ้ดูว่ายากนะเปอร์เซ็นต์คือยาก แต่ถ้าเขาเนี่ยเดินทางตามเส้นทางของเขาเองทั้งสองคนเนี่ย แอดดิวว่าปัง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอดีตมันเจ็บมามากพอแล้วอ่ะมันมีประสบการณ์มันรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นอย่างไร สัญชาตญาณมนุษย์นะครับเลยต้องบอกตัวเองว่าเราจะไม่ทำให้ตัวเองดูด้อยค่าหรือทำให้ตัวเองดูแย่ลง ก็เปรียบเสมือนง่ายๆคนบางคนเนี่ยที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาหรือบางคนที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่ศิลปินนะครับอยู่โรงงานอยู่บริษัท พอเวลาเราออกจากบริษัทหรือที่ทำงานเดิมของเราเนี่ย ส่วนมากทุกคนออกไปจะดีขึ้นจะปังขึ้นสังเกตได้ชัดไหมครับทุกคนจะดีขึ้นปังขึ้นเพราะอะไร เพราะทุกคนไม่อยากกลับมาอยู่จุดเดิมเพราะว่าที่ออกจากบริษัทหรือออกจากองค์กรเนี่ยก็เพราะว่า มัน ไม่โอเคหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าเงินน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายแล้วชีวิตมันต้อง move on ชีวิตมันจะมีแรงผลักดันขึ้นมันจะเก่งขึ้นโดยอัตโนมัติตามสัญชาตญาณแล้วก็จะเริ่มรู้จักที่จะเคลียร์ตัวเองนะครับอย่างกรณีของ บิ๊กฟินแลนด์เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะ เคลียร์ตัวเองเนาะในเรื่องของบ้านนะ มียายท่านหนึ่งเข้ามานะครับ กล่าวว่ายายเปิดมาเพราะก็คิดไปและหน้าเงินมันก็ซื้อความตาย บ่ได้ดอกนะหลีกเลี่ยงการมีเรื่องกับ ยายครับยายพิมพ์ไม่ถูกต้องนะใครปล่อยยายให้มาพิมพ์แบบนี้ลูกหลานไม่อยู่แล้วไงครับ ก็คือประมาณว่ายายจะสื่อว่า จะตายทั้งทีอย่าได้เอาความบดีฝากไว้ให้คนสานะครับ เออประมาณนั้นแหละนะครับอยากทำอะไรก็ทำเลยครับบิ๊ก บิ๊กสามารถทำได้ถ้าเป็นบ้านของบิ๊กเองที่ดินที่นานะฮะ ทุกอย่างมันคืออิสรภาพที่เราอยากจะทำเราทำเราก็ทำเลยครับถ้าไม่ได้เดือดร้อนใครนะ อ่าฝั่งแพรวๆเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรฝั่งน้องบิ๊กนะครับเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะทำนะถ้าเขา สบายใจนะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ